โอเคนี่ครับผมตีงยุดๆอยู่โอ้หลังแรกก็เอาเลยครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วครับ
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว ฮะ
ดึงขึ้นมาครับ
เดี๋ยว
บ่ดึงดึงอันยานะ
ของ เออ
มันเป็นตะลุด <laughs> เด้อ
เออ เอ้า
ปลาหยังบ่ยังถืออยู่ โอ้
โอ้
ปลาดุกพี่น้องปลาดุก ครับสวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องเป้ยบักส้มป่อย Channel นะครับผม พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดคือเก่านะครับ มื้อนี้เฮามาใส่อยู่หมายอีหยังครับพ่อ
ห้องหินเหล็กไฟ
ห้องหินเหล็กไฟเนาะ <laughs> เป็น
ห้วยห้วยหินเหล็กไฟ
ห้วยนะครับเป็นห้องเนาะเขาเฮ็ดเป็นฝายน้ำล้นครับนี่ ตัวนี้เป็นฝาย ฝั่งนี้เพิ่นห้ามใส่ครับพี่น้อง
เป็น มันเป็น
อ่า
หนองประป่า
อ่าฝั่งนี้เป็น เพิ่นห้ามใส่เพิ่นอนุรักษ์นะครับ
น้อง
แต่ว่า
ใส่ได้ฟังนี่
แต่ว่าฝั่งนี้ใส่ได้ครับพี่น้องนี่ นะครับ ก็สิมีเถียงนาคนมีหยังอยู่นำหมู่นี่ล่ะนะครับไปเดี๋ยวตามไปเบิ่งครับพี่น้องไปลุ้นนำกัน ว่าสิหมานบ่นะครับ แต่ว่าแถวนี้เพิ่นก็มองหาอยู่หากินล่ะครับนี่ บ่อึดแต่ผู้มาใส่ <laughs> นะครับสิได้บ่ ฮะ
เข้าไปนี่บ่ได้เนาะครับเนาะ
อ่าไปบ่ได้ครับ
เอาไปนี่ใช่ปะ
ใส่วนอ้อมมาทางพุ่นแล้วครับ
ฮะ
ผู้อ้อม
ไปทางแปลนสุดเลยวะ
ไปทางแปลนเลย
ยำไรยังก็มันหกเนาะ
อืมหกบ่หกบ่เป็นหยัง <laughs> เอาเป็นแปลนตัวมันจังถ่ายได้ถนัดถนัด นะครับ จังให้พี่น้องเฮาเบิ่งแบบถนัดถนัดเนาะถ้ามันถือเบ็ดนะครับปลา โอ้ พุ่นนะครับ พี่น้องเพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ <laughs> นะครับ
ห้วยทำ
หืม
ผิดหวังล่ะ
เป็นหยัง
เอาเกือบห่างมา
โอ้ โอ้ยเนาะว่าแม่นหยัง <laughs>
โอ้ย โอ้ยนายเด้ลูกเอ้ยบัด คนบ่แฮงยันปี
นะครับ หม้องนี้หม้องท่อระบายน้ำเนาะมาใส่ปากท่อเลยครับพี่น้อง อืม เนาะ
คน ห้อยคนงง
มัน ท่อมัน ลงหม้องไฟน้ำล้นเนาะ ห้วยหินเหล็กไฟครับพี่น้อง ห้วยหินเหล็กไฟ เพิ่นเอิ้นว่าห้องหินเหล็กไฟเนาะ อ่ะครับผม ก็สิใส่ให้พี่น้องเฮาเบิ่งจักสี่ห้าหลังล่ะครับ แล้วก็สิ พามายามนะครับบาดนี้มาลุ้นนำกันบัดยามยามเลยนะครับ
หิน หินเหล็กไฟ
อ่า
คลิปก่อนคลิปก่อนๆนี่ไปห้วยอิหยังก็ห้วยที่หลอก
ห้วยพี่หลอกนะครับ นี่ห้วยหินเหล็กไฟบ้านนี้นะครับ เบิ่งแม่น้ำครับพี่น้องเป็นแต่มาตีเอ่อเบ็ดฝรั่งดีนะครับนี่ <laughs> อีกหลังหนึ่งนะครับหมองนี้นะครับ
ทำให้พ่อใส่ตัวนั้นที่ทำเกิดมา
เปลี่ยนเกิบกัน มาเปลี่ยนเกิบกันนะครับพี่น้อง เพราะว่า เพิ่นย่านปิง
เกือบหัวเกือบหัว
<laughs> เกิบมันหัวนะครับ เปลี่ยนเกิบกันนะครับ
เนาะ เออ
ลงไปเลยบัดนี้ นี่บัดนี้นะครับ ลงใส่เบ็ดถนัดแล้วนะครับบัดนี้ <laughs>
นะ ไม่บาด มึงเว้นอยู่คนเดิม อยู่หัวเลย
มาครับผมหลังต่อไปครับพี่น้อง ไปอีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวใส่ให้เบิ่งอีกหลังหนึ่งเนาะเพราะว่ามื้อนี้เบ็ดเจ็ดสิบหลังคือเก่านะครับ อย่ามันใส่บ่แล้วครับผมคำละ นะครับสิได้มาถือเบ็ดให้พ่อนะครับ ใส่ให้พี่น้องเขาเบิ่งอีกหลังหนึ่ง
นี่ตัวเนาะเขาเนาะ ว่าไอ้
น้ำเลิก
อืม
อ่ะครับพี่น้องบ้านนี้ก็มาถารุ่นน้ำกันนะครับบัดย่ำยามเลยนะครับพี่น้อง ยามกลับน้ำกันนะครับ
เอาเอาเอาครับ
ฮะ คือบ่พ่อ
ทึกทึก
ใส่บึก
ครับ
อ๋อมาแล้วครับหลังนี้ครับพี่น้องมาโอ้ปลาคอใส่งามๆครับผม มาแล้วครับผมแต้มแรกยามกลับครับพี่น้อง
ถุงห่อ เออ โอ้
กินเลิกบ่
อืม พุงไว้โลดพุงพุงไว้โลด
โอ้นะครับปลาคอ ถือว่าใส่ป่นนะครับพี่น้อง แต้มแรกครับผมครับพี่น้องอีก หลังหนึ่งครับ มาลุ้นน้ำกัน เป็นจังใด จังได้เห็นหัวเปียกๆไหม <laughs> โอ้
หัว
รุดบ่ เห็นหัวเบ็ดเปียกๆเนาะ ว่าแม่นมีรุ่นนะครับ
ว่าไง
ครับพี่น้องยามกลับนะครับ ได้ปลาคอตัวหนึ่งครับพี่น้องยามกลับนะครับได้บวกมาแต้มหนึ่งเนาะ เดี๋ยวมือแรงนะครับมาลุ้นน้ำกันครับผมยามเบ็ดยามกลางคืนครับ ห้วยหินเหล็กไฟครับพี่น้องนะครับซื้อห้วยเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดเป็นฝายชลประทานนะครับนี่ เอ่อเป็นแหล่งน้ำเนาะฝั่งนี้เพิ่นห้าม เอ่อหาปลาครับพี่น้อง นะครับพี่ฝั่งนี้หาได้นะครับฝายฝั่งนี้นะครับ ครับเดี๋ยวมือแรงมาเบิ่งกันครับว่า สิหมานบ่นะครับสิบวกมาจากแต้มเนาะ ครับผม ครับไปเดี๋ยวมือแรงมาลุ้นน้ำกันครับผมพี่น้องขี่รถมามาเห็นเบ็ดลังนี่หัวเปียกๆนะครับ
นี่เนาะ
ฮะ
จะจังไหนเบิ่ง โอ้ย
หลุด
อืม
โอ้หลุดนะครับ
กอกศอก
จอดรถแวะเบิ่งซะก่อนนะครับเห็นหัวเบ็ดมันเปียกครับพี่น้อง หลุดซ้ำนะครับ <laughs> โอ้ เอานะครับ มือแรงมาลุ้นเบ็ดน้ำกันครับผม
มีรุ่นอยู่มื้อแลงนี่
เสียบเสียบเหยื่อไว้ซะก่อนเนาะ
มื้อแลงมีรุ่นมื้อแลง
อืมปลามันตีอยู่ปลามันสวบอยู่นะครับ ไม้งามปลาเนียนต้องมีละนะครับนี่ นะครับอ่ะครับพี่น้อง มายามเบ็ดยามคืนน้ำกันครับบัดนี้ ไปครับ ห้วยหินเหล็กไฟเนาะ โอ้ของยังเนาะ
หัวหินจะไฟได้
นะครับมามาลุ้นเบ็ดน้ำกันครับพี่น้อง เป็นจังได
ฮึฮับฮับ
ฮะ โอ้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอเคนี่ครับผมตีงยุดยุดอยู่โอ้หลังแรกก็เอาเลยครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วครับ
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว
ดึงขึ้นมาครับ
อ้าวเดี๋ยว ของ
บ่ดึงดึงอันยานะ
เออ
มันเป็นตะลุด <laughs> เด้อ
เออ เอ้า
ปลายังบ่ยังถืออยู่ โอ้
โอ้
ปลาดุกพี่น้องปลาดุก
โอ้โอ้
ขึ้นเทิงเลยเหรอ ขึ้นเทิงขึ้นเทิงไปไป
มันเป็นมันเป็นอันกว้างเนาะ
เออ มันจึงแปลน <laughs> ครับพี่น้องแต้มแรกมากครับผมปลาดุกใส่งามๆครับผม
อืม
นะ โอ้หลังแรกก็เอาเลยนะ
โอ้มาอ้วนแต่ปลาดุกตัวนี้
โอ้ย
อืม เอาดินโผล่หัวมันก่อน
โอ้อย่าดิ้นอย่าดิ้นเดี๋ยวถือตบหูเลยนี่
อืม เดี๋ยวตกหัวนะครับ
โอ้เบิ่งเต็มกำเต็มกำพี่น้องเต็มกำ
เบอร์
โอ้หลังแรกก็ใส่เลยครับพี่น้อง มันๆครับผมแต้มแรกมาแล้วนะครับปลาใส่งามๆพี่น้อง
ปลาดุก
ปลาดุก
ทำท่าสิดีอยู่ หลังแหลกเลย
โอ้มัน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 ครับผม
นะ
เออ กินบ่เลิกปานใดตัว
ก็หนวดมัน
<laughs> ก้อนหนวด <laughs> โอ้ยเนาะ
ก็
ทำมาซ่ากว่านี้นี่แม่นเรียบร้อยนะนี่
ก็หนวด ก็กกหนวดมัน
โอ้ เอา ครับผมแต้มแรกมากครับพี่น้องนี่ ครับผม ดึงสายเข้ามาอยู่เนาะ โอ้
<laughs> อิหยัง
ปลาคอ ถือเบ็ดบ่นี่
อืมปลาข่อบ่เนี่ย
โอ้ยเอา
โอ้ย
เนาะมัน
เว้ย โอ้ยมันคือมาถือเบ็ด
เอาตัว
มันปลาลูกคอก
ตัวน้อยตัวใหญ่ก็นับแต้มนะครับ ซ้ำเตะฟุตบอลครับพี่น้องเตะคอยเตะแห้งแต่ว่าเข้าประตูก็ถือว่านับสกอร์เนาะ นี่นะครับตัวน้อยตัวใหญ่
สั้นเขา
เออนี่นับเป็นแต้มแต้มที่สองครับผม ครับผม
กิ่งเขาไล่เขาไล่เขาก็นึ่งเลยได้เนาะ
อ่า นี่อู้
เอ้าเอ้า
อู้ เบ็ดดึงหยุดๆอยู่นะครับ
เอ้า
คุณนะ
เอ้า ปลาหยังวะ
คือดึงคอยเลยบุล่ะโอ้โหโห
เอ้า
ไปยัง
ปลาเข็ง
ปลาเข็งบ่
โอ้ย้
โอ ยว่าอยู่
ปลาเข็ง
ดึงคอยเนาะ
มันบ่แห้งคือปลาดุกใหญ่เนาะ
มาครับผมแต้มที่สามครับพี่น้อง ปลาข่อน้อยก็นับเป็นหนึ่งแต้มเลยนะแต้มที่สามนะครับ <laughs> มีแต้มมาเรื่อยๆครับพี่น้อง เสียงสเตอร์รถเพิ่นเนาะ นะครับเพิ่นขี่รถไปว่าหันนะครับ รถสเตอร์เบิดเนาะ <laughs> ว่าเป็นเสียงอีหยังเนาะ นะครับผมพี่น้อง หลังนี่ถือเอียนนะครับนะนะนะ
โอ้
<laughs> โอ้
อ้ายถือเลยตัว
เอา แต้มที่สี่ครับผมพี่น้องเป็นเอียนนะครับ ว่ามันมันห่วมแต่กิน
ปิ้งแซ่บเลย
มันบ่ของว่าหยังนะ
ปิ้งแซ่บเอียนเนี่ยเอียนใส่
นะครับแต้มที่สี่ครับพี่น้องกินบ่เลิกดอกตัวนี้ หมื่นเนาะ เอาขี้ดินโผล่มันซะก่อน ปากแข็งแท้ๆได้เอียนตัวน้อยๆนี่ก็ได้ ครับพี่น้องแต้มที่สี่
ปากแข็ง <laughs> ปากแข็งบ่
อ่า
บ่ยอมรับนี่
อืม
บ่ยอมรับง่ายๆเลยนี่เอียน ตัวนี้หน่อย
ครับผมแต้มที่สี่ครับพี่น้อง
นี่บ่
โอ้ถือบ่นั่น
เอ้า
โอ้ย
อ๋อ
ใส่จี้อีกแล้วนะครับ
ใส่จี้ใส่จี้
<laughs> พอคอหน่อยมาอีกแล้วเอา ถือเราก็เอาครับพี่น้อง
โอ้ เอา
ครับผมนะบวกแต้มมาเรื่อยๆครับ
ปะ ใส่จี้ครับ
ใส่จี้ เป็นจังไดเนี่ย
โอ้คือของครับ
อู้จมเลยไหม
เอ้า มันมันเย็นเด้อครับกินบ่นี่
อิหยัง
ปลานี่
บ่ พูด
มันกระทบ
หยุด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 อยู่ปลายังไง
จักเสียละ ตัวนี้
ขึ้นมาแล้วครับ
โอ้โห
อุ้ยปลาคอปลาคอ อุ้ยเอาใส่งามๆครับพี่น้องตัวนี้ เอ้ย เอาปลาคอใส่งามๆมาแล้วบาดนี้ นะครับ
กินบ่เลิกซ้ำนะ
มันบ่ดิ้นเนาะ
เห็นหมากเบ็ด มันของจำเข้ามัน
มันไก่สิตายเนาะ นะครับเอาปลาคอใส่งามๆครับพี่น้อง แต้มบวกแต้มมาเรื่อยๆครับ ครับผม มันบ่ดิ้นเลยบ่ฮู้ว่ามัน ถือบ่ถือสิ ไปครับผมหลังต่อไปครับพี่น้อง
โอ้
ยังคือเก่าบ่
ยังยัง
คือเก่า
บ่ทันร้อน ที่จะเดือนยังเจ็ดเลย หึ
คือสมบ่
บ่ ดึงไป บ่บ่มีหยัง
โอ้ยพุ่นไปของหยาซื่อ บ่ถือเนาะหลอนเนาะ
เฮ็ดคือเนาะ
มาหลังต่อมาครับพี่น้อง โอ้โอ้แมงไหม้เข้าหู ฮะเป็นจังได๋พ่อ
โอ้ยของ
ฟองยุงโอ้ย
ยุงทีบอยู่
ถือปลาหยัง
จักมีตัวบ่มี
บ่หลุดไปแล้วมันจัง <laughs> มันอยู่ซื่อๆบ่
มีถอยสอยโอ้เอียนเอียนเด้ล่ะ
อืม
พอบายลงไปถือเอียนอยู่เด้
บ่ ขึ้นมาอู้เอาครับพี่น้องบวกแต้มมาครับ
นี่
เป็นเอียนครับพี่น้อง
เอียน เอ้า
โอ้ ยังบ่ทันตายตัวนี้ ยังติงอยู่ มาครับพี่น้องเขามาเบิ่งหลังนี่ครับผม
ยังอยู่บ่
หรือหลุด
ยังอยู่บ่โตมัน โอ้ยบ่มีหยัง
บ่มีหยังบ่ หลุดเนาะ ครับผม หลุดครับพี่น้องหลังนี้ ไปหลังต่อไปครับผม นะครับหลังนี้เป็นยังไงครับ
บ่ บ่มีหยัง
<laughs> ของซื่อบ่
มันหลุดแล้วจังที่หลังหนึ่งเนาะ
โอ้ อ่ะอ่ะครับพี่น้อง มา รุ่นหลังนี้นำกันนะครับ ใกล้สิฮอดหลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง เหลืออีกหลังหนึ่งนะครับ
อีหลี
มิดซีรีบ่ <laughs> โอ้ มิดซีรีนะครับ โอ้ ปลามันกินเหยื่อเด็กบ่ช่วงนี้เนาะ เพราะว่าหลายคลิปแล้วนะครับ ที่ผมไปใส่ผู้เดียวก็คือกันนะครับพี่น้อง ยามยามกลางคืนบ่ได้พอโตก็มีเด้บางคลิปนะครับ แต่ว่ายามมื้อเช้านี่มาหมานมาหมานซ้ำเช้านะ ไปครับพี่น้องหลังสุดท้ายครับบัดนี้ หลังสุดท้ายมาลุ้นนำกันนะครับสิเป็นจังใด
เอานี่
หาเบ็ดบ่พอ
อืมมี ซีรี
มิดซีรีบ่
อืมยังคือเก่า
โอ้ หลังสุดท้ายมิดซีรีครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวยางกลับอีกรอบนึงนะครับพี่น้องเนาะ หลังใดมันถือจังสิท้ายให้เบิ่งครับบาดนี้ยางกลับอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่า มันลัดไปหารถบ่ได้นะครับทางนี้ กลับทางเก่านะครับ ครับพี่น้อง ยามลบมาอีกรอบเนาะ ครับผมมาเบิ่งหลังนี้นำกันนะครับ มีรุ่นครับผม คุณนะของอยู่ใต้นะครับ เป็นจังได
โอ้ย
โอ้ รุดบ่
อืม
โอ้
โอ้ย ดืดหลุดไปทำ
บ่
อืม
มันจะรุดไปบางหันนี่ที่สัน
เออพอพอดึงมันดืด
อืม โอ้ปลาหลุดไปบางหันนี่นะครับ ครับพี่น้อง ลบมาหอดหลังแรกนะครับผม ลงมาซองเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ นะครับ เป็นจังไดพอ
เก่าคือเก่า
คือเก่าเนาะมิดซีรีนะครับ
ซีรี นะ ยังคือเก่า
อ่ะครับพี่น้อง ก็ มื้อนี้ก็ยามเบ็ดยาม ยามค่ำเนาะยามเบ็ดยามค่ำเนี่ยนะครับก็ถือว่ามันหมานอยู่นะครับ มีแต้มให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับผม มีปลาใส่งามๆอยู่นะครับ ปลาดุกตัวงามๆนะครับปลาคอตัวงามๆนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาลุ้นนำกันอีกรอบนึงครับ ครับผม ครับพี่น้องนี่นะครับมาเบิ่งแต้ม นะครับยามเบ็ดยามกลางคืนครับผมห้วยหินเหล็กไฟเนาะ ครับผมเอียนสองตัวครับพี่น้อง ปลาคอใส่งามๆตัวหนึ่งปลาดุกใส่งามๆตัวหนึ่งนะครับมีปลาเข็งแล้วก็ปลาคอน้อยอีกสองตัวครับผม นี่นะครับเดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาเบิ่งนำกันอีกรอบนะครับมาลุ้นนำกันอีกรอบครับผม ครับพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วนะครับยามมื้อเช้าเนาะ นะครับบรรยากาศเช้าๆพาพี่น้องมายามเบ็ดครับยามเบ็ดยามมื้อเช้าลุ้นเบ็ดนะครับ อย่าลืมเด้อพ่อนี่ขั้นนี่
เดี๋ยวเอาตัว
<laughs> เบ็ดเฮา มันขาดแต่บ่ทันใส่นะครับนี่เบ็ดหลังนี้ <laughs> มาลุ้นเบ็ดนำกันครับผมพี่น้องยามมื้อเช้านะครับว่าสิได้จักแต้มเนาะ ยามมาสามสี่หลังแล้วล่ะครับพี่น้องเงียบเลย <laughs> เอ้า หลังนี้ก็เงียบครับพี่น้องมิด อิมซิม <laughs> มิดซีรี มาลุ้นหลังนี้นำกันเนาะ
โอ้ยมาเจ็บคักเถอะนี่
จำพื้นนะครับนี่
อ้าว
พูด
มันหยังเนาะ
อยู่บ่ล่ะ
โอ้มีตูบ่ คือมีทีมี ฮอดบ่ตี
ดึงขึ้นมาเลยบ่ ดึงยาวเนาะ
ดึงอ่ะ
เป็นจังได
เด้
เออแต้มแรกมากครับพี่น้องยามมื้อเช้า เอียน
โอ้
อุ้ย นะครับ
เย็นเย็นเย็น
เอา
โอ้ใส่ปิ้ง
<laughs> อ่าครับผมบวกแต้มมาครับผม นะครับ ยังมีแต้มให้เบิ่งอยู่เนาะยามมื้อเช้าเนาะเป็นเอียนนะครับ
อืม
ว่าแม่นสีฟ้าวแล้วยามมื้อเช้า <laughs> เงียบหลาย นะครับ อ่ะ หลังต่อไปครับพี่น้องบัดนี้ ยามมาใกล้สิแล้วแล้วล่ะ
ยังเนาะ
ฮะ
น้อยเจ็บเนาะ
บ่ จมเลยบ่พ่อ เบิ่งนะครับสิบวกแต้มมาอีกบ่นะครับหรือหลุด โอ้เอียนอีกแล้วพี่น้อง
น้อย น้อยน้อย
<laughs> โอ้เอียนมีแต่ใส่นี่เนาะ โอ
ห้องหินเหล็ก้ไฟนี่
ย แต้มที่สองครับพี่น้องเอียนอีกแล้วนะครับ
ห้องหินเหล็กไฟบ่เป็นท่าหรอก เย็นหน่อย
ยังมีแต้มให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับครับนะครับสองแต้มแล้วนะครับเป็นเอียนครับพี่น้อง ผมก็สิถ่ายให้เบิ่งแหน่ถ่ายบ่อันบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแหน่นะครับผมพี่น้องเพราะว่า มันบ่ถือครับมันบ่ค่อยถือ <laughs> ยามเบ็ดยามมื้อเช้าครับ เอานะครับหลังนี้ คืออีกแล้วว่าซั่นนะครับนี่ นะครับเบ็ดจมนะครับพี่น้องโอ้เอียนพี่น้องเอียน
โอ้เอียนเลย
นะครับ เออตัวนี้ใส่ไข่แน่อยู่ตัวนี้ อ่ะ
เอียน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 
กินบ่ค่อยเลิกปานใดเนาะเอียนทั้งนี้ <laughs> เห็นหมักเบ็ดคาอยู่ปากนะครับ อ่ะแต้มที่สามครับพี่น้องเป็นเอียนนะครับ เอา พอได้พัดอยู่ดอกนะครับนี่ โอ้
ปลาเข็ง
โอ้ปลาเข็ง
เข็งปลาเข็ง มีปลาแล้ว
อ่ะนะครับ ปลาเข็งใส่งามๆมาอีกตัวหนึ่งครับปลาเข็งใหญ่เติบอยู่ตัวตัวนี้ บวกแต้มมากครับผม เป็นแต้มที่สี่ ยามมื้อเช้าครับผม
โอ้มันกินเลิกปลาเข็งตัว
บัดเอียนเพิ่นกินบ่ค่อยเลิกเนาะ <laughs> ครับผมแต้มที่สี่ครับ เป็นจังไดหลังนี้
บ่มีหยังดอก
<laughs> หลุดนะครับ หลุดโอ้ผุนบ่อนอยู่พุ่น มาครับหลังต่อมาครับ เป็นจังไดหลังนี้
ตนมีโตอยู่บ่
คือ
คัก
จมครับแต่เนาะ
โอ้เอียน
เอา บวกแต้มมากครับพี่น้องปลาไหลนะครับ เออ ตัวนี้ใส่งามอยู่
ปลาไหลปลาไหลเอียน
แต้มที่ห้าครับพี่น้อง หาบ่ <laughs> เป็นปลาไหลซีแล้วนะครับ เบื้องหลังนี่ครับ ยามเบ็ดยามมื้อเช้าเนาะ
โอ้ปลาคอน้อยตาย
โอ้
ปลาคอปลาคอ
ปลาคอสัตว์ทั้งนี้ใส่น้อยๆนะ
ตาย
ใส่เฮ็ดแห้งเนาะ นะครับบวกแต้มมาเรื่อยๆครับ โอ้นะครับทั้งฝุ่นเพิ่นมาหาหน่อไม้ <laughs> เพิ่นมาหาหน่อไม้ครับผม ตัวนั้นเป็นจังไดพ่อ
บ่คือ
มิดซีรีเนาะ ใกล้สิ แล้วแล้วล่ะครับ เป็นจังได
โอ้ปลาเข็งปลาเข็ง
ถือกบ่ โอ้ปลาเข็งครับพี่น้องมาบวกแต้มมาอีกครับ
ปลาหมอ
เอา ถือว่าปลาเข็งใส่งามอยู่นี่ นะครับพุ่นนะ ปลาเข็งใส่งามๆอยู่นะครับ ใกล้สิแล้วแล้วล่ะครับเหลืออีกเบ็ดอีกประมาณสองสามหลังนะครับสองหลังสามหลังนี่แหละนะครับ <laughs> นี่นะครับผมก็ถือว่ามีแต้มให้พี่น้องเขาได้เบิ่งอยู่นะครับ ครับพี่น้อง หลังสุดท้ายครับบาดนี้ครับ มาลุ้นน้ำกันนะครับ <laughs>
มีซีรี
บ่ค่อยถือครับมื้อนี้นะครับยามยามมื้อคืนก็ แต่ว่าก็พอมีแต้มให้พี่น้องเขาได้เบิ่งอยู่ดอกครับก็ถือว่ายังมันหมานคือเก่าอยู่นะครับ แต่ว่ายามมื้อเช้าได้แต่ ปลาใส่น้อยๆครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ได้ปลาใส่งามๆให้พี่น้องเขาได้เบิ่งอยู่นะครับสองตัวนะครับ ไปเดี๋ยวขึ้นไปเทิงเถียงนะครับพี่น้องไปเบิ่งแต้มเทิงเถียงนะครับ ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งแต้มยามมื้อเช้านะครับยามเบ็ดยามมื้อเช้าเนาะ ได้ปลาเข็งสองตัวครับผมเอียนซีนะครับปลาคอหน่อยๆตัวหนึ่งนะครับ <laughs> นะครับผมผลงานยามมื้อเช้าครับพี่น้อง นะครับ ถือใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเปื่อยบักส้มป่อย Channel นำแน่เด้อครับพี่น้องครับผมขอบคุณหลายๆครับ ปลาเข็งใส่งามๆอยู่นี่สองตัวนะครับ